คืออย่างนี้ครับ ก่อนที่จะมีคันนี้ Harley ได้ออก Harley ตัว Sportster S นะครับ ซึ่งใช้เครื่องแพลตฟอร์มเดียวกัน แต่ทรงเป็น Cafe Racer ซึ่งตัวนั้นน่ะผมชอบนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ว่าพอชื่อ Harley มันมันค้ำอยู่อ่ะ ผมเลยมองว่า Cafe Racer ถ้าเกิดผมจะซื้อ Harley ผมอาจจะไม่ซื้อ Harley ทรงที่เป็น Cafe Racer แล้วก็พอถัดจากนั้นมาอีก น่าจะปีหนึ่งมั้งครับหรือ สอง ปีเนี่ยเขาออกทรงนี้มา ซึ่งแบบโดนใจผมมาก เพราะว่าผมอะอยากตอนนั้นน่ะเล็งๆว่าจะซื้อ Harley สักคันหนึ่งแต่คงจะซื้อ Sportster นี่แหละ ใจจริงผมไม่ชอบรถใหญ่ แล้วพอผมเห็นคันนี้ผมเลยชอบมาก และด้วยเทคโนโลยีที่มันเหมาะสำหรับผมมากๆนะครับในการ custom คือถ้าสังเกตนะครับ รถคันนี้เฟรมมันอ่ะจะไม่เหมือนรถปกติที่ที่เครื่อง แล้วก็เฟรมโอบเครื่องถูกต้องไหมครับ รถคันนี้ไม่มีเฟรมนะครับ
ฮะ
เนี่ยอย่างข้างหน้าเนี่ยเฟรมมันคือแค่นี้ เนี่ย
ฮะ
ถ้ายกอันนี้ออกอ่ะ ก็คือหลุดทั้งข้างหน้าเลยเนี่ยน็อตสี่ตัวเนี่ยครับส่วนข้างหลังก็แค่นี้ เท่ากับว่าเวลาผมจะแต่งอะไรเนี่ย ผมจะเปลี่ยนองศา ผมจะแต่งเป็นรถ ผมก็เปลี่ยนเฟรมหลัง เปลี่ยนเฟรมหน้าไม่ไม่ต้องมีการหั่นเลยครับ คือนึกออกไหม ซึ่งซึ่งคันเนี้ยตอนที่ฮาร์เลย์ออกครั้งแรกๆอ่ะเขาก็พูดถึงจุดนี้นะครับ ว่าเป็นจุดที่แบบว่าสร้างมาเพื่อสำหรับเอาใจพวกพวกคน custom รถโดยเฉพาะครับ ซึ่งพอผมเห็นรถคันนี้ผมเลยชอบมาก แล้วทรงก็อย่างที่บอก พอเทียบกับ Sportster S ทรงคันนี้เป็น เป็นฮาร์เลย์ มากกว่าในในความรู้สึกผมนะครับ มีหลายภาพเลยครับ แต่ว่ามันเหมือนผมว่ามันเหมือนเราดูซีรีส์อะเราเราคงไม่เอาตอนเด็ดๆ ของซีรีส์มามาสร้างตั้งแต่ต้นใช่ไหมครับ อันนี้ก็ผมก็เลยเหมือนจะเริ่มปูทางเรื่องราวไปก่อน ค่อยๆ ปูจาก จากเบาๆ แล้วก็ค่อยไปหาจุดจุดนั่นครับอืมคือจริงๆ ถ้าต้องทำใหม่สำหรับผมอะผมจะทำทุกอย่างให้เป็นโครเมียมครับ เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้คือผมอะยังไม่เคยแต่งแนวสไตล์ dark สไตล์มืดๆมาก่อน ซึ่งเดี๋ยวนี้เขาเขาฮิตกันนะครับ แม้แต่รถยนต์เห็นไหมครับล้อแม็กก็ดำทุกอย่างดำกระจังหน้าดำ ผมก็เลยลองทำดู ซึ่งซึ่งจริงๆถามว่าผมชอบไหมผมก็ชอบนะครับ แล้วก็เป็นการเหมือนกับเอาตัวเองออกจากที่สมัยนี้เขาจะเรียก comfort zone นะครับ ออกลองไปดูบ้างว่าเป็นยังไง แต่ถ้าใจผมว่าผมอยากโครเมียมเนี่ยโครเมียมตะเกียบโครเมียม ทุกอย่างโครเมียม เฟรมโครเมียม ลองโทนสีดีกว่าครับเขาเรียกลองโทนสี คือคันนี้ถ้า ถ้าผมจะที่ผิดจากแบบดั้งเดิมคือคือสีครับแต่ถ้าแต่งก็คงแต่งแบบนี้หมายถึงว่าในเวอร์ชั่นแรกนะครับที่จะทำเพราะว่ารถคันนี้มันยังไม่มีคนแต่ง เพราะฉะนั้น ผมก็แต่งแบบแบบแรกไปก่อน ซึ่งแบบนี้ผมคิดว่าพอคนใช้รถคันนี้เยอะๆเนี่ยการแต่งแบบนี้คือการแต่ง เริ่มต้นมาตรฐานเอ่ออันนี้แหละเป็นจุดที่ ที่ที่ผมคิดครับเพราะว่าส่วนใหญ่รถผมอะส่วนใหญ่จะทำออกมาแบบหนักๆแบบมีมีการเปลี่ยนแปลงหนักตัดเฟรมตัดอะไรใช่ไหมครับพอรถคันนี้ ไม่มีการตัดเฟรมไม่มีการเปลี่ยนแปลงหนักอะผมเลยคิดว่าจะโชว์การเปลี่ยนแปลงหนักก็คือการฝังอยู่ในถัง ซึ่งมัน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 ไม่ใช่แค่ว่าจับย้ายลงมาเจาะรูและยัดได้ครับ และอีกอย่างหนึ่ง ฮาร์เลย์ตั้งแต่สมัยก่อนนะครับไมค์อยู่ในถังก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของฮาร์เลย์อันหนึ่ง ซึ่ง สังเกตไหมครับอย่างอย่างพวก Road King พวก Heritage เนี่ยไมค์มันก็จะอยู่ที่ถัง ก็ผมก็เลยมองว่ามัน มันลงตัวกันพอดีกับที่ที่เราจะโชว์ว่าเรามีการดัดแปลงที่มันมันถึงขั้นที่ไม่ใช่แค่ ทำฝาครอบทำสีก็คือเป็นการโชว์โชว์ตรงนี้ไปไม่ไม่เกี่ยวครับของเดิมมันก็เป็นสายพานอยู่แล้วพอเราเปลี่ยนล้อเนี่ยจานสายพานเดิมเนี่ยมันไม่สามารถใส่กับล้อไม่ครับล้อรุ่นเก่าอะครับล้อรุ่นเก่าอย่างที่ผมบอกมันจะมีมันจะไม่มีเบ้า เบ้ายางเพื่อกันกระชากอะเบ้ากันกระชากไม่มีครับมันจะยึดตรงๆแต่จานสายพานรุ่นใหม่มันมีปีกเพื่อรับกับเบ้าเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยล้อรุ่นเก่าไม่มีสิทธิ์ทำได้เลยต้องสร้างมันขึ้นมาใหม่ครับแล้วก็ด้วยความหนาความยาวเนี่ยมันไม่แมทกับกับล้อรุ่นนี้ก็เลยต้องสร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหมดแต่ก็ลองทดลองขี่แล้วครับไปเชียงใหม่ไปพัทยาไปอะไรก็ขี่ก็ก็ปกติดีอ๋อไม่ครับผมไม่ไม่เก่งขนาดนั้นแต่ว่าถ้าคิดตามหลักความเป็นจริงอ่ะถ้าเราไม่ได้ไปแข่งขันแบบชนิดที่ว่าแบบนึกออกไหมมอเตอร์ จี พี แบบแข่งแพ้ชนะแบบนั่นอ่ะผมคิดว่าพอครับเพราะว่า หนึ่ง เคยถ้าถ้าเคยเห็นท่อจริงคันนี้ท่อมันจะเท่านี้ข้างหลังเนี่ย นึกออกไหมครับแล้วก็ยาวเท่านี้แล้วก็เป็น เป็นเหล็กแล้วก็หนักมากคือถ้าเทียบน้ำหนักอ่ะผมคิดว่าเฉพาะท่อหายไปประมาณสิบโล ซึ่ง แล้วก็ท่อเท่าที่ผมดูครับมันก็ไม่ได้โค้งแบบชนิดที่ว่าทำให้เกิด เขาเรียกว่าแรงต้านของท่อไอเสียเยอะขนาดนั้น ก็เลยคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาแต่ถ้า คนจะเอาแบบแรงม้าแบบเต็มที่ดีๆเนี่ยมันก็อาจจะไม่ถึงนั้นเพราะผมไม่รู้หรอกแต่ผมมองแล้วน่าจะแรงพอแบบแรงจนจนเหลือเฟือครับแรงเหลือเฟือโอ้แน่นอนครับเพราะอย่างที่ผมบอกเรื่องเฟรมเนี่ยมันทำให้สำหรับคนแต่งรถเนี่ย สมมุติว่า ถ้าเราจะทำ chopper ใช่ไหมครับสมัยก่อนเนี่ยเขาต้องหั่นคอหรือไม่ก็หั่นเฟรมออกแล้วก็ไปเอียงคอให้หน้าเอียงพวกหน้าเอียงหรือหน้ายกเนี่ย เสริมแต่อันนี้ไม่ อันนี้ไม่ต้องเลยครับก็แค่ถอดข้างหน้าออกสร้างมันใหม่ขึ้นมาหมดจะให้หน้ายกสูงขนาดไหนเอียงขนาดไหนก็แค่เปลี่ยนแค่ชิ้นนั้นแล้วจะกลับก็กลับได้ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากๆคือถังน้ำมันครับเนี่ย พอถังน้ำมันอยู่ตรงเนี้ยเราจะออกแบบถังน้ำมันข้างบนยังไงก็ได้แค่เป็นกระดองนึกออกไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นอย่างพวกเนี้ยหรืออย่างที่ผมเคยทำเนี่ย ถ้าเกิดเราก็ต้องมาสร้างระบบจ่ายน้ำมันเก็บน้ำมันอยู่ในนั้นอีกซึ่งมันยุ่งอันเนี้ยเหมือนกับเราสร้างกระดองเฉยๆมาครอบ ซึ่งถ้าเปลี่ยนรูปแบบเนี่ยมันง่ายเพราะสร้างถังน้ำมันยากกว่ากระดองครับเพราะถังน้ำมันหนึ่งเราต้องเทสว่ามันรั่วไม่รั่วนึกออกไหมครับแข็งแรงหรือเปล่ากว่าจะนั่นอ่ะขายึดก็ต้องเยอะไอ้นี่มันมันคือเหมือนกระดองมันง่ายครับผมผมเลยชอบมาก สำหรับคนถ้าจะ custom นะครับหนักๆอ่ะผมคิดว่ารุ่นนี้เหมาะก็นั่นแหละครับอยากให้ลองมาทำเยอะๆเผื่อจะได้แชร์ข้อมูลดูแบบดูอะไรเพราะตอนนี้เอาเข้าจริงๆแม้แต่ ในอินเทอร์เน็ตหมายถึงว่าทั้งเมืองนอกด้วยนะครับรวมเมืองนอกอ่ะ ก็คนแต่งยังน้อยน้อยมากๆมาเล่นกันเยอะๆอย่างน้อยก็จะได้แบบแชร์แชร์เขาเรียกว่าไอเดียของแต่ละคน
ครับทุกคนวันนี้ผมก็ยังอยู่กับพี่ปีนะครับปีคัสตอมพี่ปีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ปีแนะนำตัวกับเพื่อนๆสัก
ก็ผมปิยยศปิยมันมาศนะครับเป็นเจ้าของ ปิคัสตอมครับ ครับ
พี่ปีครับคันที่เอามาให้พวกเราได้ดูกันวันนี้คันนี้เป็นรุ่นอะไรครับ
เป็น Harley-Davidson Nightster เก้าเจ็ดห้า ครับตัว Sportster ล่าสุดดีกว่าที่มาแทน Sportster รุ่นเก่าทั้งหมดนะครับเขาเลิกผลิตไปแล้ว
คันนี้เป็นรถของพี่ปีเองหรือว่ารถลูกค้าครับ
เป็นรถเป็นรถผมเองครับ
ครับผมแล้วแนวทางในการ custom คันนี้พี่ปิวาง
ก็อย่างแรกนะครับก็คือทำให้มันขี่ได้จริง
ครับ
นะครับแล้วก็อย่างที่สองคือถ้าถ้าไปสังเกตผลงานผมอะผมจะไม่เคยแนวทำแนวดำๆมาก่อนซึ่งสมัยนี้เขาเรียกแนวอย่างฝรั่งเขาจะเรียกแนว Dark Custom
ครับ
ซึ่งมันจะอยู่บนฮาร์เลย์ปัจจุบันสังเกตไหมครับฮาร์เลย์สมัยก่อนน่ะจะโครเมียมทั้งคันเลยออกจากศูนย์
ฮะ
แต่เดี๋ยวนี้ถ้าไปดูฮาร์เลย์เนี่ยมันก็จะดำเกือบทั้งหมดก็เป็นแนวเทรนด์ที่ทั้งตัวบริษัทฮาร์เลย์เองและคนแต่งฮาร์เลย์นิยมครับก็เลยลองทำดู
ซึ่งถือว่าอันนี้เป็นทางใหม่ที่พี่ปิลองทำดู
ใช่ครับเป็นเป็น
ครับ
แนวทางใหม่หมายถึงทางสีนะครับเกี่ยวกับสีใช่ครับ
ฮะ อ่า ครับผม ครับ
ครับ
แล้วนี้ในส่วนของอุปกรณ์ที่พี่ปิ custom ขึ้นมาใส่คันนี้มีอะไรบ้างครับ
ก็ หลักๆครับน่าจะเป็นพวกตัวครอบแล้วก็พวกไฟเลี้ยวพวกนี้ต้องสร้างเพราะว่าคือคือบอกอย่างนี้ก่อนครับเพราะว่าตอนที่ผมซื้อเนี่ยเกือบจะเป็นคันแรกๆของประเทศคือมาถึงศูนย์ปุ๊บผมออกเลยซึ่งแม้แต่เมืองนอกเองเขาก็ยังไม่มีของแต่ง
ฮะ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นพวกอย่างแป้นยึดไฟเลี้ยวพวกเนี่ยครับพวกครอบดุมล้อ
ฮะ
ครอบแกนล้อหน้าแม้แต่ครอบโช้คเนี่ยครับเห็นไหมครับข้างข้างบนที่อยู่นั่นแหละครับ
ครับ อ่า
ข้างๆนั่นแหละครับ
ตัวเนี้ยอ่าครับ
อันนั้นต้องถูกสร้างเองแล้วก็เพื่อให้มันรับกับไฟเลี้ยวเล็กๆพวกนี้ต้องสร้างครับเพราะว่ามันไม่มีของ
นี่นะครับ อ่า
แล้วก็รายละเอียดใหญ่ๆก็คือท่อแน่นอน
ฮะ
ล้อล้อซี่ลวดรุ่นนี้ไม่มีล้อซี่ลวดขาย
ครับ
ผมก็ต้องแปลงล้อซี่ลวดจากจากรถคันอื่นมาใส่
อืม
อันนี้ก็เพิ่มขนาดครับของเดิมมันสิบหก
ฮะ
อันนี้ สิบแปด
ครับ
หน้ากว้างของเดิมมัน ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ สามจุดห้า ผมขยับเป็น ห้าจุดห้า ใส่ยางกว้าง
ครับ
นะครับ ล้อหน้าก็แปลงซี่ลวด
อืม
แล้วปัญหาคือพอแปลงเป็นล้อซี่ลวดเนี่ย จานสายพานมันไม่มี
ฮะ
ผมก็เลยต้องสร้างจานสายพานเองขึ้นมาใหม่ แล้วก็ปากแต่อันนี้ก็ผมก็สร้างขึ้นมา เปลี่ยนแฮนด์ เปลี่ยนตุ๊กตา แล้วที่ที่เห็นชัดๆอีกอย่างหนึ่งคือเรือนไมล์ครับ ถ้าสังเกตผมจะย้ายลงมาอยู่ในในถังหลอกเนี่ยครับอยู่ตรงนั้น
ถังน้ำมัน อ่า ในการออกแบบชิ้นส่วนงานคัสตอมพี่ปิได้แรงบันดาลใจมาจากไหนครับสำหรับรถคันนี้
อันนี้ส่วนใหญ่ก็แรงบันดาลใจน่าจะมาจากฮาร์เลย์ที่เขาแต่งๆกันครับเพราะว่าคันนี้ไม่ได้
ครับ
คือมันเป็นแนวทางมาตรฐานของคนแต่งฮาร์เลย์อยู่แล้วครับ
อ่า
ที่ที่เขาแต่งกันนะครับเพียงแต่ว่าตอนนั้นนะมันไม่มีของขาย
ครับ อืมอืม
ใช่ครับ
ซึ่งปัจจุบันนี้ของหน้าตาประมาณนี้
ก็น่าจะมีน่าจะมีบ้าง
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดคนจะแต่งแนวนี้จะง่ายขึ้น
ครับ อืม
ผมว่าน่าจะยากก็คือล้อ ผมคิดว่าล้ออาจจะยังไม่มี อาจจะยังไม่มีคนทำจานสายพานที่ที่เข้ากับล้อแบบนี้นะครับ แล้วก็ไอ้ตัวที่ย้ายเรือนไมล์ลงมาในในถัง ไอ้ที่ครอบถังอะ น่าจะยังไม่มีคนทำ แต่อย่างอื่นผมเห็นก็มีคนทยอยทยอยทำมาแล้วนะครับ
ถ้างั้นมาดูในรายละเอียดของการสร้าง
ครับ
ล้อจากเดิมรถโรงงานเป็นล้อแม็ก
เป็นล้อแม็กครับ
ครับผมตัวนี้ล้อพี่ปิทำล้ออะไรมาในการดัดแปลงครับ
ล้อหน้าเป็นล้อ Sportster ครับส่วนล้อหลังเนี่ยก็เป็นล้อพวก
ครับ
Heritage ปีเก่า
ครับ
เท่ากับว่าต้องมาแปลงระยะดุมระยะจานเบรก แล้วก็ต้องมาสร้างจานสายพาน เพราะจานสายพานของของ Nightster เดิมครับ มันจะยึดมันจะยึดแบบเข้าไปสวมกับลูกยางอีกทีหนึ่ง ซึ่งมันไม่สามารถมามาสวมบนล้อที่ไม่มีระบบสวมแบบนี้ได้ครับ
ครับ
ถ้าเป็นจานสายพานรุ่นเก่ามันก็จะเป็นรูขันน็อต ซึ่งอันนั้นน่ะมันผมหาแล้วมันก็มาใช้ร่วมกับสายพานตัวนี้ไม่ได้
ครับ
ผมก็เลยต้องสร้างจานสายพานใหม่ ซึ่งจานสายพานนี้ผมก็สร้างจนถึงระดับเป็นระบบสวมบนลูกยางนะครับ เท่ากับว่ามันมันจะให้ตัวได้นิดนึง คือไม่ได้แบบขับตรงๆเหมือนเหมือนเหมือนโซ่ครับ
ซึ่งอันนี้พี่ปิก็ต้องออกแบบ
โอ้ต้องออกแบบเองครับต้องออกแบบ
มันขึ้นมาใหม่ ครับมีการแก้ไขหลายรอบไหมครับกว่าจะสำเร็จในเรื่องนี้
เยอะครับจานสายพานนี้อันที่สามครับ
ครับ
เรารู้สึกก็ยังมีปัญหาเรื่องออฟเซ็ตนิดๆ
ซึ่งถ้าตัวนี้สำเร็จแล้วล่ะมันสามารถดัดแปลงไปใช้กับรุ่นอื่นได้ในกรณีที่จะแปลงเป็นล้อซี่ลวด
เอ่อได้เลยครับ เพราะว่าเพราะว่าอันเนี้ยผมสร้างมาสำหรับรถล้อสมัยก่อนที่ไม่มีเขาเรียกไม่มีเบ้าลูกยางให้ให้ให้จานสายพานสวม
ครับ
ครับ
อ่าแต่นี้ในกรณีที่ เราอยากจะใส่ล้อรุ่นเก่าสามารถใช้ชุดดัดแปลงชุดนี้ไปใส่ได้แล้ว
ใช่ใช่ใช่ครับ
ครับผม ส่วนทางด้านล้อหน้าก็ไม่น่าจะมีอะไรยาก
ไม่ไม่ยากเท่าล้อหลังครับแต่ก็ต้องแปลงจานเบรกไอ้ขายึดแป้นจานนิดหน่อยครับ spacer เพราะว่าอันนี้ใช้จานเบรกเดิม
ครับ อ่า ครับ อืม
ของเขา
ครับและในส่วนของระบบกันสะเทือนต้องมีการปรับแก้อะไรไหมครับ
ไม่ครับ ไม่ได้แก้อะไรครับ
ครับทางด้านหลังก็ยังเป็นไส้บาท
เพราะว่าจริงๆเป็นรถที่ขี่เดิมๆขี่ดีอยู่แล้วครับ
ครับ ตอนนี้ที่มาเติมไปก็ในเรื่องของอุปกรณ์ตกแต่งเพื่อความสวยงาม
ใช่ใช่ครับ
ครับ อย่างตัวถ้อยเสีย
ก็ไอเสียก็ผมเป็นคนออกแบบแต่ผมไม่ได้สร้างเองผมให้ร้านของที่รู้จักกันสร้างให้
ครับ ฮะ ครับผมก็คือเราว่าร่างทรงขึ้นมา
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
ครับ เช่นเดียวกับตัวของปากแตก
ปากแต่นี้ผมสร้างครับ
ครับ
ใช่
ตัวนี้เป็นงาน
งาน ซี เอ็นซี
เค ซีครับผม
ใช่ อันนี้ผมทำที่ที่
แล้วมีตัวไหนครับที่เป็นจุดเด่นของคันนี้ไฟเลี้ยวจิ๋ว
ใช่ไฟเลี้ยวจิ๋วก็สร้างแป้นยึดให้มันเหมาะกับไฟเลี้ยว
ครับ ครับ
จุดเด่นอีกจุดหนึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นโลโก้เมื่อกี้ลืมบอกไปอันนี้คือเอาโลโก้ของรถปีลึกๆมามาติดครับ
ครับ ฮะ ครับ
บังเอิญว่ามันติดเกือบจะพอดีมันไม่พอดีสักทีเดียวแต่ผมไม่อยากไปยุ่งกับกับถังน้ำมันก็เลยติด
ครับผม คือตัวถังเนี่ยเป็นถังทรงเดิมเขาเลย
ใช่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 ครับ
ครับผม สิ่งที่ดัดแปลงอันแรกคือย้ายเรือนไมล์
ใช่ครับย้ายเรือนไมล์ใช่ครับ
มาฝังบนถังก่อน ไอ้ตัวนี้มันจะต้องแก้ไขอะไรเยอะไหมครับพี่ปิ
โอ้เยอะครับเพราะว่าอ้อลืมบอกก่อนนะครับถังเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่ถังน้ำมันนะครับ
ฮะ ฮะ อ่า
มันเป็นถังหลอกถังน้ำมันจริงๆอยู่นี่นี่
ถัง อ่า ครับผม
ครับ
ตตัวนี้เป็นถัง
เป็นเป็นครอบกรองอากาศแต่ว่าเพราะรูปร่างมันเหมือนถังน้ำมัน
ถังครอบ ครับผมฮะ อ่า
ครับ ซึ่งซึ่งใต้ตรงนั้นน่ะมันจะมีพวกกล่องพลาสติกกล่องใส่อุปกรณ์ ต้องเอาออกแล้วก็ทำขายึดใหม่
ครับ ฮะ
ปาดถังนิดนึงแล้วไอ้ชิ้นพลาสติกที่ ที่เป็นแป้นรับกับเรือนไมล์ต้องถูกสร้างขึ้นมาใหม่ครับ
ครับ
เพราะว่ามัน มันมันเจาะใส่เลยไม่ได้
แล้วก็ส่วนตัวโลโก้ข้างถัง
ครับ
ก็เอาของปีเก่ามาใส่แทนนอกจาก
ใช่เอาของเพื่อเพื่อให้มันย้อนยุคดู ดูรถเพราะว่าถ้ารถจริงๆอ่ะถ้าไปดูอ่ะ เท่าที่ผมสังเกตจากหลายคนทุกคนก็บอกว่ามันดูไม่ค่อยเป็นฮาร์เลย์เท่าที่ควรผมก็เลยพยายามจะดึงลุคมันอ่ะ
อ่า อ่า
ให้ให้มันกลับมาแบบ ร่วมสมัยนิดนึง
ครับ
โดยการใช้โลโก้เก่า
อืมอืม
ครับ
คือจากทรงที่มันออกแบบมาค่อนข้าง modern ค่อนข้างทันสมัยแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เราเอาโลโก้มาช่วยเปลี่ยนล้อเป็นซี่ลวดอะไรประมาณนี้
ใช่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 ครับ
นอกนั้นยังมีจุดไหนครับที่พี่ปิสร้างขึ้นมาสำหรับคันนี้
ก็เล็กๆน้อยๆครับก็เอ่ออย่างถ้ามองอีกด้านหนึ่งอ่ะผมสร้างไอ้ตัวครอบครอบจานสายพานขับหน้านะครับอันนั้นก็สร้างขายึดป้ายทะเบียนเป็นด้านข้าง
ฮะ ฮะ
แล้วก็ถ้าดูตรงเนี้ยครับ
ฮะ
กริลเนี้ยก็คือแต่ก่อนมันจะโบผมก็สร้างตัวนี้
ครับ อืมแต่ก่อนมันจะเป็นช่องทะลุเข้าไปเลย
ครับ ใช่ใช่ครับแล้วก็ตรงเนี้ยแต่ก่อนจะมีแผ่นพลาสติกผมก็ปิดแต่อันเนี้ยไม่ได้เอาออก
อ๋อครับ ครับ ฮะ
เพราะว่า ผมแค่อยากให้ลูกค้าเห็นว่าว่าถ้าไม่ตัดอ่ะมันก็ไม่ได้น่าเกลียดมาก
อ๋อคือเดิมตัวนี้มันเป็นจุดยึดสำหรับอ่าแผ่นครอบตรงนี้อ่าครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ ก็คืออยากอยากให้ลูกค้าที่ที่อยากจะถอดแบบนี้ให้เขานึกภาพออกว่ามัน มันรับได้เพราะลูกค้าบางคนไม่ชอบให้ไปตัด
อืม
ตัด
ครับ
ตัดเจียรถนึกออกไหมผมก็เลยทิ้งไว้ก่อน
อ่าอ่าอ่า ครับแล้วในอนาคตถ้าอยากจะกลับมามันก็ก็สามารถได้นะ
โอ้ทำแน่นอนครับ ว่าคันนี้น่าจะเป็นรถประกวดคันต่อไปถ้าจะประกวด
สำหรับคันนี้อุปกรณ์ตกแต่งที่พี่ปีสร้างมาต่างๆเนี่ยมี วางขายไหมครับ
มีครับสั่งได้ครับ
ครับ อ่า
สั่งได้
คือทุกชิ้นส่วนที่สร้างมีมีใครที่สนใจก็สามารถ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับก็ตอนนี้ก็มีลูกค้าสั่งท่อไปแล้ว สามสี่ ใบเหมือนกัน
ในส่วนของการออกแบบท่อครับพี่ปิ มันจะต้องคำนึงถึงอะไรและในการออกแบบสร้างตัวนี้
โอ้ก็จริงๆผมคิดว่าสัดส่วนครับขอให้ให้มันเข้ากับรถ
ครับ
ครับ
เอาทรงก่อน
ใช่เอาทรงก่อนครับ
ฮะ ครับ
แล้วก็พอทรงเสร็จ ก็มาดูความเป็นไปได้ของ เหมือนอย่างที่บอกครั้งที่แล้วครับความเป็นไปได้ของเนี่ยครับว่า
อืม
ไอเนี่ยมันจะขึ้นมาชนไหมหรืออะไรไหมแล้วก็ อ๋อดูเรื่องทิศทางลมที่จะออกอันเนี้ย คือจริงๆอ่ะมันมันจะเป่าผ่านไอ้นี่อยู่ประมาณครึ่งหนึ่ง
ครับ
แต่ผมก็ต้องยอมเพราะว่าไม่อย่างนั้นน่ะ ถ้าถ้าไม่เป่าผ่านโชคครึ่งหนึ่งอ่ะตรงนี้จะเหลือช่องว่างเยอะมาก
อ่า
ซึ่งสำหรับผมผมว่ามันไม่สวย
ครับ
ครับ
คือดูให้มันลงตัวด้วย
ใช่ใช่ใช่ครับทุกอย่างก็ก็ดูแล้วแต่ชอบส่วนสัดส่วนผมคิดว่าก็
ฮะ
แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลอย่างที่ผมบอกมันเป็นงานศิลปะครับมัน
ครับ อ่า
มันไม่มีอะไรถูกผิดแบบตายตัวแน่นอน
ครับผม
ครับ
แล้วปัจจุบันด้วยการคัสตอมมาอยู่ในสภาพนี้แล้ว
ครับ
พอใจระดับไหนครับ
พอใจในในระดับของมันครับ
ครับ
พอใจในระดับของมันเพราะว่าจริงๆรถคันหนึ่งมันแต่งได้หลายแบบผมว่าเหมือนคนนะครับคนก็แต่งตัวได้หลายแบบถูกต้องไหมครับเหมือนกับพี่ใส่ชุดนี้พี่ก็พอใจอาใส่สูทก็ได้
อ่า ครับ อ่า
จะใส่ชุดกีฬาก็ได้นึกออกไหมมันก็แล้วแต่แนวอันนี้ก็คือเป็นหนึ่งในแนว
ครับ แสดงว่าในอนาคตก็มีโอกาสที่คันนี้อาจจะขยับ
เปลี่ยนครับเปลี่ยนใช่ครับ
ครับ
อ๋อแล้วก็ผมผมบอกไปว่าผมพวก พวกสีดำพวกเนี้ยครับกาบหม้อน้ำอ่ะแต่ก่อนมันจะเป็นสีด้าน
ฮะ ครับ
ผมทำทุกอย่างกลับมาให้ดำเงาครับแม้แต่แผงคอ
อืม
ทุกอย่าง มันจะดำด้านครับ
ครับครับแล้วก็คันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งนะครับที่พี่ปิแต่งขึ้นมา
ครับ
เป็นรถใช้งานแล้วก็ตัวโชว์ด้วยสำหรับใครที่สนใจอยากจะทำทรงนี้ก็ปรึกษาพี่ปิได้ครับ
ครับ ครับ
ติดต่อทางช่องทางไหนได้บ้างครับ
ก็ทางทาง Facebook นะครับก็ชื่อร้านผมเลยคือปีคัสตอม
ครับ ครับ
แล้วก็เอ่อในเพจแต่จริงๆเข้าไปใน Facebook อะครับมีที่ติดต่อเบอร์ติดต่อ
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวค่อยคุยกันว่าจะติดต่อทางไลน์ทางอะไร
ครับผม
ครับก็อีกเรื่อง
ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ปิมากครับขอบคุณครับ
ครับครับผมครับ
และที่สำคัญนะครับขอบคุณสถานที่ที่เราถ่ายทำกันในวันนี้ครับดอมนะครับ ดี โอ เอ็ม นะครับศูนย์บริการรถเซอร์วิสรถบิ๊กไบค์รถมอเตอร์ไซค์ทั่วไปนะครับปากซอยวิภาวดี ยี่สิบ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็เข้ามาใช้บริการกันได้